ธรรมะสวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับก็ขอ อนุญาตเป็นตัวแทนของวงดนตรีกอไผ่นะครับ วงดนตรีที่อายุมากที่สุดใน งาน ทุกค่ำคืน <laughs> นี้แล้วนะครับลุงลุงก็มาเป็น คืนที่สองนะครับงานที่เราจะได้ชื่นชมกับศิลปะวัฒนธรรมที่อยู่รายรอบวัดมหาธาตุแห่งนี้บทเพลงโหมโรงนะครับของเราวันนี้ชื่อว่าลำตัดดนตรีงานของคุณครูบุญยงเกตคงนะครูใหญ่ที่ได้ มอบเพลงปี่พาทย์ดีๆให้กับสังคมไทยมากมายเลยทีเดียวเลือกมาเป็นบทเพลงเปิดฉากนะครับแล้วก็หลังจากนี้เราคัดเลือกเพลงในความทรงจำของพี่น้องทั้งคนที่รักเพลงไทยรักเพลงลูกทุ่งนะครับพูดถึงลูกทุ่งขออนุญาตประชาสัมพันธ์ล่วงหน้านะครับเดี๋ยวเดือนหน้าจะมีงาน แปดสิบสี่ ปีลูกทุ่งไทยกันที่หอใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยวันนี้เพลงลูกทุ่งนะครับที่เป็นบ่อเกิดนะฮะของ เอ่อความรักของ ผู้คนมากมายนะครับ เป็นเพลงที่มีพื้นฐานมาจากเพลงไทยเดิมชื่อว่าเพลงลาวกระทบไม้รู้จักกันใน ภาพยนตร์เรื่องหนึ่งนะครับที่ทำให้ชื่อของชินกรไกรลาศเป็นที่จดจำของผู้คนบทเพลงนี้คือเพลง เงียบกริบ นึกถึงชินกรไกรลาศไม่ใช่มนต์รักลูกทุ่งสิ <laughs> เอาเลยครับมาไม่ใช่บุพเพสันนิวาสอีก <laughs> เอาละครับมาดูว่าเราจะเข้าทรง ชินกรไกรลาศนะครับผ่านบทเพลงลูกทุ่งที่มีพื้นฐานจากเพลงไทยเดิมเพลงนี้ยอยศพระลอครับนพพรเพลิดแพรวครับ
รอยรูปหิน หยาดฟ้า มา องค์ในลา แหล่งให้ คน ชม งามสม คุณหล่อเท้า น้ำพระทัยณหัวเจ้า ยิ่งแม่ กาลง ยามทะทรงคชสาร ทักยิ่งหานยิ่งกลา เกินพระยา สีหราชเท้า กลางศึก พระบาทเจ้า โลกใครบ่เท่า พ่อคุณ แม่น สวง นิ่งเชียช่วยกันทำมาหากินหน่อยแล้วจ้ามาเลยจ้า ลาลา สาธุ รูปดังองค์อินหยาดฟ้ามาสู่ดินโสพินดังเดือนดวง เหนือแผ่น ดินแม่นสวงเนื้อปวงหนุ่มได้ เหล่าอนงลงสวัสดยอมเป็นทาสรักบังเลอนามคุณหล่อเท้าเธอทรงสถิตณสวงใจ ลุ่มแม่กาลงเจ้า หรือจะเท่าถึงครึ่งแม่น้อยหนึ่งน้ำหทัย เมื่อทรงคชสาร ทักยิ่งหานยิ่งกล้า ม ดังพระยา สีหราชผู้เป็น ใหญ่ ใช่ เพียงศึกรบ สยบพระทรงชัย แม้ ในศึกรักพระยัง ยิ่งใหญ่ นาฏอนงปลงใจใคร อิง อุ่น นับล้านโลกาล้วน บอกควรคู่บุญ ดังพ่อคุณ แม่นสวง เอ่ย มาสองเพลงก็ลากันเลยลาทั้งหมดวัดแล้วเนี่ย สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
นพพร เพริศแพร้วนะครับนุ่มสุพรรณ